Free time นะครับ บทที่ 6 นะครับ เวลาว่าง มีคำศัพท์ไหนบ้างมาดูสิ Plant plant พืช bins bins ถังขยะ drawing drawing กำลังวาด English club English club ชมรมอังกฤษ badminton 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 ข้อ 1 The children are in front of the English club นะครับ เด็กๆนะครับอยู่หน้าชมรมภาษาอังกฤษนะครับ สำคัญนักเรียนดูภาพข้างบนประกอบด้วยนะครับ ข้อ 2 A boy is watering the plant นะครับ เด็กผู้ชายนะครับกำลังรดน้ำต้นไม้นะครับ ข้อ 3 Two boys are playing badminton เด็กผู้ชาย 2 คนกำลังเล่นแบดมินตันนะครับ ข้อ 4 A girl is drawing a picture ผู้หญิงกำลังวาดรูปนะครับ และข้อ 5 นะ There are three bins in front of the club นะครับ มีขยะ 3 ใบ ถังขยะ 3 ใบนะครับ อยู่หน้าชมรม Plus Pat likes collecting stamps in her free time. Pat นะครับชอบสะสมสแตมป์ในเวลาว่าง นี่คือเป็นการโยงเนาะเนื้อหาให้มีความสัมพันธ์กับรูปภาพ Doing กำลังทำ Let's ไปจุดๆกันเถอะ Playing playing กำลังเล่น Like ชอบ Too เกินไป Do ทำ ข้อแรกนะครับ What do you like doing in your free time? ชอบทำอะไรในเวลาว่าง B ตอบว่า I like playing football นะครับ ฉันชอบเล่นฟุตบอล How about you? แล้วเธอล่ะ A ตอบ I like playing the guitar ฉันชอบเล่นกีตาร์ I like it too ฉันชอบมันเช่นเดียวกัน Really? จริงเหรอ Then let's join the music club. งั้นเราไปเข้าร่วมชมรมดนตรีกันเถอะ Music Club. That's a good idea. เป็นความคิดที่ดี เป็นการโยงเส้นให้มีความ match กันนะครับ จับคู่กันนะครับ I want some fruit. ฉันต้องการผลไม้คือ Let's have some strawberry นะครับ ก็คือไปกินสตรอเบอรี่กันนะครับ ข้อ 2 I like playing the guitar. I like playing the guitar. ฉันชอบเล่นกีตาร์เพราะฉะนั้นทำไมครับ Let's join the school band นะครับ ไปอยู่ในวงของโรงเรียนนะครับ I like acting. ฉันชอบการแสดงก็ต้องเป็น Let's join drama club ก็คือไปอยู่ในชมรมของการแสดงนะครับ ต่อไป Have they got soup นะครับ พวกเขามีซุปหรือไม่นะครับ ก็คือ Let's ask the shop assistant นะครับ ก็คือไปสอบถามผู้ช่วยขายนะครับ I like painting นะครับ ฉันชอบระบายสีเรื่อง Let's join the arts club นะครับ ไปอยู่ในชมรมศิลปะนะครับ แล้วก็ It's 12 o'clock ตอนนี้นะครับ เที่ยงก็คือ Let's have lunch นะครับ รับประทานอาหารกลางวันนะครับ ตัว D นะครับ Let's have lunch นะครับ รับประทานอาหารกลางวัน The Smile Resort นะครับ Resort Smile. Come to Smile Resort and have a wonderful time. มาที่ Smile Resort และมีช่วงเวลาที่มหัศจรรย์ It is safe ปลอดภัย beautiful สวยงาม beautiful place เป็นสถานที่ที่มีความสวยงาม for children age 9 to 14 to play เหมาะสมกับเด็กนะครับ อายุ 9 ถึง 14 ปีที่จะเล่น You can play sports and game and go swimming. เธอสามารถที่จะเล่นกีฬาและเกม แล้วก็ว่ายน้ำ hiking นะครับ ปีนเขา and riding นะครับ ปั่นจักรยาน You can ride a bike in the mountain and go camping. เธอนะครับสามารถปั่นจักรยานในภูเขาและตั้งแคมป์ใช่ไหม Find out more on our website นะครับ ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ที่ www.smileresort นะครับ .com. Who is the Smile Resort for? ใครที่เหมาะสมกับ Smile Resort ก็ต้องตอบเป็น It is for children 9 to 14 years old นะครับ ก็คือเด็กที่มีอายุ 9 ถึง 14 ปีนะครับ ข้อ 2 How many activity does the Smile Resort have นะครับ มีกี่กิจกรรมใน Smile Resort ตอบว่า There are four activity นะครับ There are four activity นะครับ ก็จะมีว่ายน้ำนะครับ ปีนเขาเห็นไหมปั่นจักรยาน แล้วก็แคมปิ้งนะครับ มี 4 อันนะครับ ข้อ 3 Where can you find more information นะครับ สามารถนะครับ ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากที่ไหนก็ต้องเป็น I can find more information at the website www.smileresort.com นะครับ สามารถนะครับค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.smileresort.com Oh my god ต่อไปนะครับเป็นการเขียนจดหมายมาดูซิเขาเขียนว่าอะไร Dear Mr. Smith ถึง Mr. Smith ถึงนายสมิธ My name is May ฉันชื่อ May I have 10 years old ฉันอายุ 10 ขวบ I want to join the music program and want to ask you some question ฉันต้องการที่จะเข้าร่วมนะครับรายการหรือว่าโปรแกรมเพลง แล้วก็ต้องการถามคำถาม When does the program begin นะครับ โปรแกรมนี้จะเริ่มต้นนะครับตอนไหน How much does it cost? ราคาเท่าใดนะครับ How many days the program is นะครับจำนวนกี่วันนะครับ โปรแกรมนี้มีกี่วันนะครับ When does the program end และจบตอนไหนนะครับ Thank you ขอบคุณ May Johnson ลงชื่อ May Johnson นะครับ เอา listen and say นะครับ ฟังแล้วก็อ่านพูดตามนะครับ Talks talks พูดคุย gives give ให้ gets gets ไป says says gets gets ไปได้รับ says says พูด paints paints ระบายสี waters waters รดน้ำวงกลมตามเลยจ้า มาดูคำแรกเกมก็คือเกมนั่นเอง Ride ride ขี่ photo photo รูปภาพ take a photo คือการถ่ายรูปนะครับ barbecue ก็ barbecue นะครับ decorate decorate การประดับตกแต่งนะครับ shopping shopping ซื้อของ show ก็คือโชว์การแสดง